大家好 Kruhongจีนจ๋านะคะ วันนี้ Kruhong จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครื่องเขียนค่ะคำศัพท์แรกเลยนะคะ เป็นปากกาลูกลื่นค่ะ ภาษาจีนก็คือเหวียนจู้ปี เหวียนจู้ปีคำศัพท์ที่สองนะคะ เป็นดินสอค่ะ ภาษาจีนก็คือเชียนปีเชียนปีคำศัพท์ที่สามนะคะ ดินสอสีค่ะ ภาษาจีนก็คือ彩色铅笔彩色铅笔คำศัพท์ที่สี่ค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ภาษาจีนก็คือ尺子尺子ต่อไปเป็นคำศัพท์ที่ห้าค่ะ ยางลบนะคะ ภาษาจีนก็คือเชี่ยงผีชาเชี่ยงผีชาคำศัพท์ที่หกค่ะ หนังสือค่ะ ภาษาจีนก็คือชูชูคำศัพท์ที่7ค่ะ สมุดค่ะ ภาษาจีนก็คือเปินจืเปินจืคำศัพท์ที่8นะคะ เป็นกบเหลาดินสอค่ะ ภาษาจีนก็คือ卷笔刀卷笔刀นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะ这是什么นี่คืออะไร这是铅笔นี่คือดินสอนะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากจะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องเขียนคำไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกเราชี้ได้เลยค่ะ ใจเจียนค่ะ。